เธอสองซอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ
ตาตื่นหน่อยสิ
โทรศัพท์อันสีขาวอยู่กระเป๋าคอย
ของช่างพงมีไหมคะ
อ่าทุกคนวันนี้นะคะแอดมินเดินทางมาถึงวังเยี่ยมนะคะมีอะไรมามอบให้ยูทูบ
คุณครู
อืม
เบอร์
คลิปคลิปคลิป
อะไรลุง
คลิปคลิป
ของลุงจิม
เต็มรถเล
พ่อพ่อมาเร็ว
ย
สุดยอดเลยพ่อกินเข้าไปเลยทีนี้
โอ้โห แม่มาต่อยกระโดดเลย
โอ้ ดูสิ
ไหนได้กี่กล่อง โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กินเข้าไปแบบนี้เนาะ
วันละสองซอง
โอ้ ได้เยอะมากเลย
ทางนี้
ฮะ
ทางเนี้ย
ทาง
โอ้โหทางนี้
อันนั้นของเขา
โมโห
อันนี้นะของเจ้านี่
นึกว่าของ โอ
โอ้
ช่างพงไอเดียห้า
้ย
โกโก้
กล่อง คุณโกโก้ปากแปรโอ้
ยอด
โอ
โห ขอบคุณมากเล
้ ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ย
ลุงเจมส์
เอาลุงจิมได้อีกแล้วอ่ะ
กาแฟ เอา
อะไรอ่ะ ลุงเจมส์
โอ้ลุงจิมจะกินหมดไหม
เรากินเต็มที่ทีนี้
เจ้ากินทีละซองก็พอ
โอ้ค่อยผมมัก
กินไหวไหม
ค่อยชอบสอง
เอ็นเนน
โอ้ ขา
ช่างพงนะกินทีละสองซอง บอกหน่อยสิว่ากินทีละซ้อง
โอ กินทีละซอง
มันเปลือง
สองเห็นไหมนี่พุงผมเริ่มยุบลงแล้วนี่
อ๋อเหรอเช้านะกินสองนะ
เออจริง
ปาติโท
ย่า มันก็หมดเร็วแล้วเนาะ
ผม
กินลายลาย
ผมกินกาแฟแล้วพุงยุบแล้วนี่
เนาะ มันเปลือง
มันยุบ มันโพด
อืม
พุงยุบจริงแน่นี่พ่อยุบแล้วนี่
ยุบอันนี้ยุบแล้วเหรอคะ
ฮะ
อันนี้ยุบแล้วบ่
ยุบแล้วนี่
อันนี้ยุบแล้วใช่ไหมนี่ เต็มคันรถเลย
นาโอ้โห
มาเต็มคันรถเลยนะคะ
ช่างพงมีไหมครับนี่
วันนี้นำความสุขมาให้
ได้
เอ่อเฮ้อได้อีกแล้ว โอ้โห ได้อีกแล้ว สุดยอดช่างพง
ไงอ่ะน้อง
อ่านว่าอย่างไรอ่านว่าอย่างไรนี่
อ้าว
กาญจนาค่ะ
โอ้ คุณกาญจนา
FC มอบให้นะคะทุกคน
แอนบอก
ยอดสุดยอด
แล้วเหมือนอะไร
อันนี้แอดมิน
เหมือนอะไรมองที่หนึ่งหรือเปล่าเราอะ
ส่งตรงมาจากกกอกเลยนะคะ
เราไปลุ้นว่ามีอีกไหม
เดินทางมาจากกกอกนะคะ เพื่อที่จะมามอบกาแฟนะคะให้ยูทูบเบอร์ที่
ช่างพงมีอีกไหม
FC ซื้อของให้นะคะ มอบของให้นะคะ
สรุปได้กี่กล่อง
ไหนลุงเจมส์
เป็นสิบกล่องกัปตันห้ากล่องละซองคือเก่า
สิบกล่องโอ้กินลงไป แม่
สั่งลุงเจมส์เนี่ย
พ่อ ห้ากล่องของแม่ห้ากล่อง
โกไลท์นะคะ
เออ
และอยู่ที่บ้านของใครของแม่
ก็แบ่งกัน มันอร่อยนะกลมกล่อมนะผมกินทีละสองซองนะ
มอบให้ชัยชนะ พ่อน่ะจะแบ่งมึงไงอันให้ให้เขาบอกว่าแบ่งให้แม่ห้ากล่องให้พ่อห้ากล่องเขาแบ่งแล้ว
อ๋อแบ่งกันคนละห้า
ต้องแบ่งครึ่งกัน
เออแล้วเขาว่าจะกินครั้งละสองซอง
แบ่งคนละห้า
แล้วแล้วถ้าหมดก่อนล่ะ
สงสัยจะมายักยอกค่ะ
เอาก็ก็เปิดทีละกล่องเนาะ เดี๋ยวถ้าแม่นอนหลับพ่อก็จะหยิบมาใส่กล่องพ่อ
อ้าวต้องนับนะ กินแล้วต้องนับด้วยนะ
กี่กล่องสิบกล่อง สิบกล่องแต่สอง
ไม่
มีการลักหลับด้วย
ผัวเมีย จะแบ่งจะแบ่งกัน
อ้าว
ความหมายคือแบ่งกันอย่างนี้
ลักหลับนี่ไม่ได้รักอะไรนะรักกาแฟ
รักกาแฟครับ
เวลาแม่หลับเพิ่นก็จะมาจกเอาของแม่ไปใส่กล่องของเพิ่น
รับแทนได้ไหมล่ะ ผมว่าไม่นะ
เออ
พอเพิ่นนะ
จกเอาเลยเหรอ
เพิ่นนะกินทีละสอง
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
จกอะไรนะ
จกเอากาแฟ
จบกาแฟ
รักตอน
ดีๆนะ ดีๆนะ
บัดทีนี้พูดสั้น ๆ นะนะพูดว่ารักหลับ
อื
เออ
ม
เฮ้ยสิบแปดบวก เฮ้ยเฮ้ย
หลักๆเอากาแฟ
ไม่ใช่รักหลับรักรักรักกาแฟตอนแม่หลับ
ลูกเจลทำไมมาถ่ายเอาแต่หนูเลยนะ
อ้าวกูจะถ่ายหมดทุกคนเลยแหละ
พี่จิมดู
นี่กำลังแพน
พี่จิมดูอะไรหรือเปล่า
อ้าว คลิปนี้มันจะกล้าลงบ่นี่อุ้ยลืมอัด
ไม่ต้องลงหรอก
เดียวมีอีกไหม
ช่างพงอีกมีอีกไหม
โอ้โห
แล้ว
โอ้
นี่นะคะ ที่ยังเหลือนะคะก็มีโกโกไลฟ์นะคะแล้ว
โอ้
ของไงโจ้ก
ของอะไร
ก็
กอกนี่
โอ้โกโก้ไลท์ก็มี
ใช่ แล้วก็อันนี้ของใครอ่ะ
ของใครอ่ะ
ของอะไรโอ้ดำซิ่งก็ม
กัปตัน นี่กัปีตันนะ
โอ้
ไหนไหนไหน
คะแล้วก็
คุณโกโก้ปาก
ของใคร
พี่ชัยอ้าวพี่ชัยอยู่ไหนอ่ะ
แปรนะ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรับ
เอาพี่ชัยอยู่ที่นา
ขอบคุณ
อ๋อ
ก็คุณ
ภาษามาอยู่
กาญจนา
อ๋อ ตัวนี้
ภาษา
นุ
บาวนุก็อยู่อยู่นะกาแฟ
โกโก้
เดี๋ยวบ่าวบ่าวนุบ่าวนุต้องรอให้ถ่ายรูปก่อน
เออ
กับลุงพันธุ์
เราก็จะได้กินอย่าง
เอางี้ดีไหมแอดมินเอางี้ดีไหม
ใช่ตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยว
ที่
เขียนไว้อยู่
เนาะแม่
รอ
ครั้งละซอง
รับแล้วถ่ายรูปให้ด้วย
ของใครอ่ะ
อันนี้ของบ่าวนุ
นะของเมาหนูก็มี
รีบกินก็ได้นะช่างพงเดี๋ยวมีออเดอร์มา
ผู้ของ
ยาพาเนี่ยให้ภาษา
ใหม่
รีบกิน
อืม ใช่ กินให้ทันนะ
เยอะมากนะคะ ทุกคนเต็มคันรถเลยนะคะ
เป็นกินแป๊บเดียว
เหมือนคน ทีละสองนะ
อันนี้เดินทางตรงมาจากกกอกเลยนะคะซอง
เช้ากลางวันเย็นเด้แม่พี สองสองสองสามเป็นหก
หกซองเลยใช่ไหม ภาษามาแล้ว เออ ภาษาตกใจเลยนะคะ เต็มรถเลย
เอาไปพ่อไปเก็บ
ไปเก็บเลยเนาะ
ไปเก็บได้หมูข่อยสิรักได้
โอ้ โห
บ่รักรับได้รักตอนบ่รับได้เนี่ย
ถือให้หน่อยแป๊บนึง
แม่พีบอกเดี๋ยวจะรักตอนไม่หลับเด้
โอ้
เอาไปเก็บเอาไปเก็บนี่ก็ไปพร้อมกันนี่
ป้าฮันนี่ ภาษามี
ถ้าถือกล้องก็ไม่ให้ซองเดียวก็ไม่ให้
ของ
อ๋อ
อันนี้ของ
ว่าหยอกลุงจิมนะคะไปเลยพี่น้องเอ้ย
เสือภาษาจากคุณต้นแล้วก็อืม
ไปแล้ว วิ
ได้แล้วก็เดิน
ไลวัน
อืม
ก่อนนะคะ
แล้วก็อันนี้ให้ปุพงยาพาจากคุณต้น
นาทีเหรอ อะไร
แล้วก็
โอ้
ไม่ออกนาม
ว้าวอันนี้ของภาษาเหรอ
อ๋อ ของภาษานะคะ
โอ
แล้วก็ปูผ่องยาพานะคะทุกคน
้ ใช่ละ
ไหวไหมภาษา
บ่มีหอนมองหิว
เออเธอละอัน
โอ้รับคนเดียวเต็มเต็มๆเลยบาทนี้
ทีละนิ้วทีละนิ้ว
สุดยอดนะคะ
โอ้ จนไม่มีมือจะรับนะคะได้ไหม
ภาษาเอากลับได้
เหลือเยอะนะคะ
โอ้โห
คนที่
ไม่อยากจะเชื่อภาษา โอ้โหเดี๋ยวหาหา
ก็ยังเหลือ
มันจะมีอีกไหม
เต็มคันรถนะคะทุกคน
ช่างพงไปดูอีกแล้วอยากได้อีกแล้วนะคะ
เต็มคันรถนะคะ
ไหนไหนมี
ช่องไหนที่เห็นคลิปก็มาเอาเด้อ
อู้อะไรนี่นี่ช่างพงนี่ไม่ใช่เนาะ
ดำซิ่ง คิดดู
โอ้
อันนี้ชื่อเจ้าเหรอชื่อเจ้าเหรอนี่นะ
โอ้ อันนี้ก็ช่างพง
บ่าวนุ
ได้อีกแล้วเหรอ
บ่าวนุทำไมไม่ให้ล่ะนี่
เดี๋ยวให้เบานุมารอถ่ายรูปเห็นไหม
อ๋อ เอาเองนุมารับ
รอถ่ายรูป
อันอันไหนที่ผม
รับแล้วต้องถ่ายรูปให้
เออ
แม่ฮันนี่มูน
แม่ฮันนี่มูนก็มี
มี นี่ฮันนีมูนนี่
ใครฮันนีมูน
อืม
เอ้าจะไปฮันนีมูนกันเหรอ
ป้าฮันนี่
อันไหนที่ผมรับได้ไหม
หรือเปล่า
ไม่ฮันนี
หรือเปล่า
แม่ฮันนีมูน
มูน บ่
อันนี้มูลค่านาแล้วกัน
อันนี้นึกว่ากินกาแฟแล้วจะไปฮันนีมูนกันสมอน
ไม่ได้ดำนาแล้วเนี่ย
ป้าเบื้องหลังด้วย
เอาช่างพงมาอีก
เอาอันนี้เสือพามา
ดิน ไดโนเสาร์
พี่ชัยเหรอ
ไดโนเสาร์มาโรบินสันหรือยัง
ให้เจ้าตัวมารับเองดีกว่าเนาะ
จ้าของพี่ชายให้เจ้าตัวมารับ
มาหรือเปล่าแอน
รับเอง
เอง
อันนี้ไงนี่ไง
ไป
ของช่างพงอีกแล้วบอก
พี่แม
อ้าว อ้าว ไปเลยลุงจิมได้เยอะกว่าเพื่อนอ่ะ
อ้าว
ป้าว่าไง
พ่อเปาน้อยใจแล้ว ใครได้กาแฟเยอะไปดำนา
ลุงจิมได้เต็มมือเลย ต้องไปดำนาแล้วแหละ
โอ้
ลุงจิม
นี่ไงอาดิสร
เออ ไม่ใช่ช่างพงหมดแล้ว
ไม่ใช่ของผม
หาช่างพงอีกอยู่บ่แม่มาต่อย หาช่างพงอีกก่อนนะน้องเปรี้ยว
โอ้โห นี่นี่ไอเดียเห็นไอเดียไหมไหมโอ้ยเดียเดียแวบแวบ
ใจเย็น ใจเย็น
ถ้าเห็นเดเดนี่เอาละ
อืม
แม่เปรี้ยวบอก ช่างพง
น่าจะหมดแล้วล่ะ ไป
ผมเพราะว่ากล่องนั้นนะมีแน่นอน
ไม่มี
โอ
ไม่มี
้
คนละสองกล่องสามกล่องโอ้เอ็นได้สองกล่องเหรอได้สองถุงสองสองอย่าง
ไม่มีก็ไม่มี นะ
เรียบร้อยนะคะ ช่องไหนที่ยังไม่รับนะคะก็เราก็จะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ก็ต้องขอ
ฝากไว้
ถ้า
ขอบคุณ
กับป้ากับป้าค่ะ
ถ้าหมดนี้เป็นของพ่อก็คงจะ
ให้ป้าไว้แจก
ผู้ใหญ่ใจดี
ดี ทั้งนางนี้เนาะพ่อเนาะ
ที่สั่งซื้อนะ กาแฟ TP Coffee นะฮะ
โอ
ให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์
้ที่พี่มานาพูดนั้นใช่ไหม
คุณเออ
พี่มานาบอกมีรายชื่อในมือถือ
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็
โอ้มีรายชื่อโอ้ของช่างพงน่าจะประมาณสองกล่องนะฮะ
เฮสนั่นลั่นทุ่งนะคะ กาแฟนะคะที่ FC
เนาะ
ซื้อแล้วก็มอบให้ยูทูบเบอร์นะคะเราก็
ของตั้งพงก็อาจจะม
มั
ี
นำมาให้
นแซ่บนะฮะ
เพราะ
ถึงที่เลย
เนาะ
ว่าลองถามพี่มา
นะคะ
เมื่อเช้าก็ยังไม่
นาแล้ว
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
แปรงฟันเนาะกินเข้าไปมันก็สีเค็มๆ
สวัสดีค่ะ
กินกับน้ำหม้อนึ่ง